ใจแก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับ
ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะพาน้องนะครับออลูกผีโพงเนี่ยมายังบ้านปอบนะเดี๋ยวมาเก็บภาษาไหนข้อนะ
อืม
คือน้องเนี่ยอยากจะมาดูนะครับว่าบรรยากาศของบ้านปอบเนี่ยเป็นยังไงนะซึ่งน้องเนี่ยไม่เคยเจอปอบนะพี่ๆนะข้อนะเนี่ยเดือบางช่วยเมีย
เดเอะ
เนี่ยเดือบางช่วยนะ
อืม
น้องเนี่ยไม่เคยเจอปอบเลยนะพี่ๆนะน้องบอกว่าถ้าจะมาเจอเนี่ยถ้าครั้งนี้ได้เจอเนี่ยครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยนะครับพี่ๆก็วันนี้นะผมกับน้องบาสนะครับก็เลยตัดสินใจเนี่ยพาน้องนะครับมายัง location บ้านปอบนะพี่ๆนะหน้าตาพวกเราเนี่ยมอมแมมเพราะว่าแบบทางเป็นโคลนเลยนะครับพี่ๆเราเนี่ยขับวิบากเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับพี่ๆนะแล้วก็เลยทำให้หน้าเนี่ยเละแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ไม่สกปรกนะเพราะว่าน้องนั่งหลังเมย์อยากว่า
นะ
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมและน้องบาสแล้วก็น้องนะครับจะทำการเดินเข้าไปยังเอ่อ location ไอผี ปอบนะครับพี่ๆนะก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปครับพี่ๆ เนสาเมีย
จามี
น้องแกบอกกลัว กลัวนิดๆนะครับโยเกเบอร์ทั้งโยแต่เขาบอกว่าเกเบอร์กี่กี่ ผมบอกให้น้องแกมาไหว้ศาลกันนะพี่ๆ คือเรามาอย่างเงี้ยเราต้องไหว้นี่อ๋อกระเพาะเกเมื่อปลองเรามา มีคนทำเตียนนะพี่ๆนะ โยเกเบอร์กี่กี่ก็ องเกยเกดูกัน โอเค เรียไป จะเจอหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ อืม
โก้วะ
ที่ท้องลูกไก่บอกว่า น้องแกก็เหมือนจะหามองนะพี่ๆ เลยท้องลูกไก่กว่า กว่า น้องแกจะขึ้นไปดูบนบ้านนะพี่ๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ชนะเลย
ฮะ
ชนะเลย
น้องแกถามว่าอะไร
คือจ้า
เหมือนจะเป็นกองไฟนะอาเกมิเปิลบอกว่า
อืม
ยาย เฮ้ย เมื่อกูจ่าอยู่เมื่อว่า
เฮ้ย
ยาย วันนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาหานะ นั่นก็คือน้องนะครับพี่พี่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรตะคุบนู่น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 
เฮ้ยมาว่าเกใจน้อง บาสพาน้องลงมาเดี๋ยวเรียกว่า อะไรมึงเจออะไรกันเดี๋ยวเดินนั่นแหละ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออเว้ย คว้าคว้า น้องเนี่ยเดินถอยเลยนะน้องนะจะกลัวจัด
เมเพ่นะกันลูกันลูนะ
สามเมเชีย
เม
โอเค
มาดูน้องเขาด้วย
ยายรู้เปล่าวันนี้พ่อเอาใครมา
ยายยาย เอ้ย ใจใจใจ
เป็นเนื้อ
ระวัง
เมเชียว่าเฮ้ยนะเป็นเนื้อนะ
อืม
เนื้อลีเพียงเอออังเนื้อควายวะ
ยายไปทางนู้นละ
อะไรคุเลย
หืม
อะไรคุเลย
น้องถามว่าไปไหนนะเหยอะสิไอ้ก็
เนื้อลียูวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่พี่
เดี๋ยวนะ
เอาคือชนะเลย
อันนั้นไม่ใช่น่าแหละนะ
เดี๋ยวเบอร์ใบครูมาครูแกเร็วคว้ามาเนี่ย
ไม่อยู่หัว ละเว ว่าหนูคุยหัว
ปะ
อันนี้นุกไก อันนี้นุกไก
เมื่อยี่เมื่อยี่ น้องถือมาป้องกันตัวนะพี่พี่น้องบอก
เอาใจก็ไล่อู้ยา
ยายกินไก่ไหม ยายกินไก่เปล่า เฮ้ยยายแกเป็นไรวะ บาส
อยู่
เนี่ยเพื่อนเบิร์นั่นเหรอบอกว่า
ยู นี่นะคะ
และ เดี๋ยวพี่เบิร์นั่นแหละ
นี่ก็เลยดูดีด้า
เฮ้ยเบิร์ดอะไรวะ เฮ้ย รีอยู่ว่าเบอร์นั่นแหละ บาสยายแกเป็นไรไม่รู้
ยายแกเป็นไร
ไม่แน่ใจอ่ะเหมือนอ้วกหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยเบิร์นอะไร
เหมือนแกอ้วกหรือเปล่า
เนลีอยู่วะวะ
ดีอยู่เสียดีอยู่เสีย สามเมเชีย
เดี๋ยวเจ๊ไปละ
ยายแกเป็นไรก็ไม่รู้นะพี่พี่ มาแน่เพื่อน เฮ้ย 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 แกชอบจู่โจมเวลาเราเผลอไง น้ำบอก อย่าลอยเอาเบิร์ดระวังระวังตัวนะ รู้เปล่าเบิร์ดอยู่ รู้สะ ต้องระวังตัวนี่
哎呦，那张开了哟。
ต้องระวังตัวดีๆพี่พี่ ยายแกเป็นไรก็ไม่รู้อะบอกว่า เฮ้ยเบิร์ดนั่นแหละวะ
那老你那该你去呃有啊？
มาคว้ามาคว้า
你去呃有呢？
มาไอ้เบอร์เนอร์มาคว้า เดี๋ยวยายแกจะทำร้ายน้องเอานะพี่พี่
那汤啊，呃给呢，这个呀。
น้องแกบอกน้องแกจะถือไม้ป้องกันตัวนะพี่พี่นะเวลาเกิดอันตรายอะไรน้องจะเก็บไว้ฟาดเลยนะน้องบอก
เย้เย้
คว้าคว้า คว้า
เย้ มาสั่ง
คว้าท้องท้อง
ดิชู
เร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ย
แกอะไรวะ
น้องแกเอาจริงนะพี่พี่
เบิร์ด อยู่นี่ดิ แกเมื่อกี้คายออกมาจากป่า
ขายออกมาจากปากเลยเหรอ
เออ
เอาดีๆ
เออ
เหรียญบาทเนี่ยนะ
เออ
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บ เหมือนแกจะเดินหนีนะ
เนื้อตาเมีย เมื่อคืนนั้นน้องนี่นุกไก่ ท้องวะ
แกไปนู่นแล้วบัส
คือเพลงอยู่ข้างในอ่ะ
ดีเขาอะไรวะ
โอ้นี่เงินมาเตะประเด็นเลย
เฮ้ย ของท่าวะบะ
ฮะ
ของท่ากูกูนะ ห้องพระเกียร์เนี่ยต้องพิมพ์ เมื่อกี้กูเห็นแกเดินมาแถวนี้แหละ
เดี๋ยวคือว่าว่า เดินเพื่ออย่าเดี๋ยวเพื่ออยู่อ่ะ
ลงมา
ฮะ
โอ้น้ำแรงมาก
ลงมา
ลองมือ
เรามือไปเขาแหละ
โอ้
มาคุยเด้อแล้วได้เยอะ
น้องบอกว่าเมื่อกี้น้องแกก็เจอเดินมาทางนี้นะเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้
นี่ โย
คนแหละ คนแหละ เฮ้ยพี่พี่ ยายแกนั่งทำอะไรไม่รู้จริงด้วย เฮ้ย
นเวก็เอายีโตเนก็เอาคือ ละ
เนาะ แก
แกว่าเพื่อนแกแก
เฮ้ย
จะละจะละ
เหมือนมันจะเอาน้องใช่ตะลุก
ใหญ่มา
ใช่ใช่ใช่
เอ้าหมายแทงคอกูอีก
ไปไหนแล้ววะ
เรื่องหมายแทงคอ
หายไปเลยพี่พี่
เฮ้ยแกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยบ้านนอนตรงคอมงอะ
ไหน
ตรงเสื้อตรงเสื้อเออนั่นแหละ
แกเฮ้ยแกนะตะลุกตะลุก มาคุณอ่ะเฮ้ยนะมาแก ไอ้เหี้ย ยังเนี่ย
เอามาชนะเลย
ไอ้เหี้ยนะแรกคุยคุยนะเคยนะเฮ้ยเจ้า
ว่า
แกแก เฮ้ยเกียบป่ะ
เฮ้ยคว้า เฮ้ย คว้า
ไปไป
เฮ้ยคว้า
เฮ้ยเยอะเฮ้ยอยู่ ไอ้กีนี่ว่า
ยายแกกลัวนะเมื่อกี้ยาย แดงเลยอ่ะ
แกเฮ้ยแก
เบอร์เนี่ยเชียวว่า
เบอร์
ฮะ
เบอร์ชนะเลย
เมื่อกี้ ยายไล่ตามกูมึงเจอป่ะ
เจอดิ นะ
เมื่อกี้กูตียายโดน
น้องแกตีเกือบโดนอ่ะ
เมื่อกี้กูตีโดนหัวยายไป <laughs> ไม้หักเลย
แกไปไหนละ
อยู่นู่นว่ะ
เหนื่อยหอบอ่ะ
เออ
นี่น้องแกเอาจริงนะ เฮ้ยว่าอย่าไปตีแกเรามาถ่ายก็พอ เมื่อเมื่อด้าเออเลยเยอะ
เออเก้เมื่อด้าเนอะเมื่อด้าเลยว่า เบอร์สามเมละ ยายพ่อมีไม้นะยาวด้วย
น้องเนี่ยล้างแบบ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาส คว้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แกทำอะไรวะน่ะ
ยายยาย เฮ้ยยายแก
เฮ้ย ไอ้บาสก็ไม่กล้าตีแกนะกลัวแกเจ็บแล้วก็เดี๋ยว เอฟ ซี จะดราม่าเอานะครับ
เนี่ยยายแกทำโทรศัพท์ตก
กูเห็นเขาจับวางเลยเหมือนแบบจะโยนก็มันไม่กล้าโยนกลัวเราทำร้ายแกหนักอ่ะแล้วกี้มึงจะตีมึงก็ไม่กล้าตีกลัวแบบแกจะเป็นแบบอันตรายแล้วก็ เจ็บแล้วก็จะมาทำร้ายร่างกายเรา
ดูดิแกเจ็บว่ะกูตีแก
มึงตีไม่แรงเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ลุยอ่ะ
เหมือนแกเจ็บแขนเหมือนแก เดินหนีเลยนะ
เลยอ่ะ
เหมือนแกถอยแล้วว่ะว่า แกเจ็บแขนหรือเปล่าพี่ไม่รู้เหมือนมะม่วงจูเชอร์น่ะ
มาคูนะเออเบิร์นั่นแหละว่ะ
ยังไม่ต้องเธอ
เหมือนยายแกแบบ
ว่าแหละต้องเธอ
หนีไปเลยพี่พี่ ลงยีกว่าไทย น้องแกบอกอย่าตามเลยนะกลับดีกว่า
ฮ่าตกใจเลยกูคิดว่าแกแม่งจะเอาโทรศัพท์กูไป
ไม่ได้เอาไปนะพี่พี่ เบอร์ได้ไรเชียร์ฮะ
ไม่ใช่เลย
อะไร
เป็นไรเปล่า
เป็นไรเปล่า
ไม่ใช่เลย
ฮะ
หืม
ไม่เป็นไรมากนะพี่
ก็ไม่ได้เป็นไรนะกู
ไม่มีอะไร
เขาเนี่ยยืนนะนะวะ เนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรชัวร์อะไร
ไม่เป็นไรมากนะพี่พี่นะ น้องเนี่ยตีเกือบเกือบตีโดนยายตรงเนี้ยติดต้นไม้แล้วก็ผมห้ามน้องว่าอย่าทำร้ายร่างกายยายนะพี่พี่ น้องก็รีบวางไม้ลงตรงนั้นเลยนะ ท้องเยอะกว่า เกือบแก้ดูนะเบยอ่ะ 有配的回来啊，配讲一个要呢，
เดินเลย
ฮะ
เดินเลย
讲一个
อืม
เนี่ย
อินโลเนี่ยเบิร์ทองเลยยีเบิร์ทองเลยยี
โอเคพี่พี่เดี๋ยวเราออกข้างนอกดีกว่าน้องก็ชวนกลับไปด้วยน้องบอกอย่าตาม เราก็ไม่อยากจะตามด้วยนะพี่พี่กลัวเป็นอันตรายกับน้องเราก็มากับเด็กด้วยนะพี่พี่นะถ้าตามเนี่ยผมกลัวน้องจะเป็นอันตรายซะมากกว่านะผมกับบาสเนี่ยไม่เป็นห่วงตัวเองครับแต่เป็นห่วงน้องนะ โอเคเรียกว่า
ใครกัน
เดี๋ยวไปเจอด้านนอกดีกว่าพี่พี่ เนี่ยสามเมตรเชีย น้องบอกน้องไม่กลัวสักนิดเลยนะพี่พี่เมื่อกี้ แต่นอนก่อนเข้ามาเนี่ยน้องยังบอกน้องกลัวอยู่นิดๆเมย์ยากว่า เมย์โอเคครับพี่พี่ไปคุยกันด้านนอกครับ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมนะครับพาน้องออกมายังนอกสถานที่นะนอกบ้านปอบแล้วนะครับพี่ๆก็เมื่อกี้นะครับอ๋อน้องเนี่ยเกือบโดนยายปอบทำร้ายนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยดันเอาไม้นะครับไล่ฟาดก่อนนะเหมือนเป็นการป้องกันตัวนะครับพี่ๆว่าแบบยังไงอะเนื้อบานนะ
ใช่
ว่าอย่าเข้ามาทำร้ายร่างกายอะไรกันแบบนี้นะน้องก็ป้องกันตัวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยน้องเหมือนจะถือไม้ยาวกว่าเดิมนะเหมือนจะเข้าไปตีนะครับ แต่ผมบอกน้องว่าอย่าไปทำเขานะครับ เรามาถ่ายเนี่ยก็พอแล้วนะครับพี่ๆน้องก็วางไม้เชื่อฟังนะครับพี่ๆนะก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมนะครับขออนุญาตเนี่ยพาน้องนะครับเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพี่ๆก็คลิปนี้นะน้องเองเนี่ย ก็อยากจะมานะครับผมก็เลยพาน้องเนี่ยมายัง location บ้านปอบนะน้องบอกน้องไม่เคยเจอปอบนะครับน้องอยากจะมาเจอนะครับผมก็เลยพาน้องมานะครับซึ่งเรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ
มืดละ
ช่วงเย็นๆหน่อยนะครับพี่ๆก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยเรากลับบ้านกันดีกว่าบาสเดี๋ยวจะมืดเอาเพราะว่าเราขับรถเข้ามาเนี่ยเกือบถึงบ้านปอบเลยนะพี่ๆ
ใช่
เดินเข้ามาไม่กี่ก้าวก็บ้านปอบแล้วเราก็จอดรถไว้แค่ข้างหน้านี่เองนะครับพี่ๆ
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเบอร์คุณเดือนเจ
สวัสดีครับ
นี่พี่ๆผมเนี่ยก็ สอนน้องไหว้บ้างนะน้องก็เริ่มที่จะแบบมีมารยาทในการไหว้นะพี่ๆนะเริ่มใช้
ใช่ ครับผม
มารยาทเป็นแล้วนะครับพี่ๆก็โอเคครับ
ครับ
ผมก็จะฝากติดตามเราไว้ด้วยนะพี่ๆนะโอเคครับบ๊ายบายครับพี่ๆ
ใช่ บ๊ายบายครับทุกคน